เบอร์เจ็ด เออเบอร์สิบแปด
อ่าเริ่มรางวัลนะ
โอ้โห โอ้หิมะโหด สี่สิบเจ็ด โอ้ สวัสดีครับไอ้ songpan ครับ แม่หรอครับไอ้ songpan ครับแม่แล้วครับ ครับผม ตอนผมก็ทำช่องอยู่นะ โอ้ โห โคตรเลย หางไฟปะ แฟนมา มีตัวเอ้ย โอ้โห งาม
แล่
เกิน งามเกิน
ใสเวดเวด
โอ้ ยแต่โวยเกินอ๋อ โอ้
พร้อม
เบอร์ โอ้งามแต่แต่ <laughs> อ๋อ โอ้ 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 งามงามแต่แต่ โอ้ โอ้ ม่วนเลยครับ โอ้ งาม
เออ เจ็บแล้วก็ ไฟเลาะมือออกมาเลย อ่านอยู่ อ่านอันนี้ก่อน
มัน โอ้ <laughs> แหงแต่เอ่ย
โอ้ จะได้ขึ้นมางามจัดดีใสจัดดีพวกนี้จาดจัดดีอ่ะ มันรับเราสะดุ้ง